สวัสดีครับ พบกับครูเก่งในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ มาดูตัวชี้วัดนะครับ ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้า ข้อที่สามนะครับ เป็นการหาผลบวกผลลบของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ค หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้า ข้อที่สี่ เป็นการหาผลคูณ ผลหารของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับ ในบทนี้นะครับ ตัวชี้วัดสองตัวนี้นะครับ จะเอามารวมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาทบทวนการบวกลบคูณหารระคนของจำนวนนับนะครับ โดยไม่มีวงเล็บ เรามาดูตัวอย่างนะครับ การบวกลบคูณหารระคนของจำนวนนับนะครับ โดยไม่มีวงเล็บ ตัวอย่างแรกนะครับ ห้าลบสองบวกหนึ่งนะครับ ขั้นตอนนี้ครับ เราก็นำห้านะครับ ไปลบกับสองนะครับ ได้เท่าไหร่แล้วไปบวกกับหนึ่ง นะครับ แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ เห็นไหมครับ ตัวอย่างที่สองครับ เจ็ดบวกหนึ่งลบห้านะครับ ให้เรานำเจ็ดไปบวกกับหนึ่งก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปลบกับห้านะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม ตัวอย่างที่สามครับ สิบหารสองคูณหนึ่งนะครับ ให้เรานำสิบนะครับ ไปหารกับสองนะครับ ก็จะได้ ห้าใช่ไหมครับ แล้วก็นำจำนวนที่ได้ครับ ไปคูณกับหนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ห้าครับ ตัวอย่างที่สี่นะครับ เจ็ดคูณสองนะครับ หารเจ็ดนะครับ ให้เราเจ็ดไปคูณกับสองก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปหารเจ็ดอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับสองนะครับ ตัวอย่างที่ห้านะครับ สิบบวกสิบสองหารหก นะครับ ตรงนี้สังเกตด้วยดีนะครับ สังเกตดูตรงนี้นะครับ มีเครื่องหมายบวกกับหาร ให้เราทำการหารก่อนครับ ก็คือนำสิบสองครับ ไปหารกับหกก่อนนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้สิบสองหารหกก็จะเหลือสองนะครับ คราวนี้นำจำนวนที่ได้นะครับ ก็คือ สิบไปบวกกับตัวที่ได้เมื่อกี้นะครับ ก็จะกลายเป็นสิบสองนะครับ ต่อไปดูตัวอย่างที่หกครับ สิบเจ็ดลบสองคูณเจ็ดนะครับ เมื่อกี้คุณครูเก่งย้ำไปแล้วนะครับว่าการบวกลบคูณหารระคนของจำนวนนับนะครับ ในกรณีไม่มีวงเล็บ เราต้องทำการคูณหรือหารก่อนนะครับ และบวกลบทำทีหลังนะครับ ตรงนี้ให้เรานำสองไปคูณกับเจ็ดนะครับ สองคูณเจ็ดก็จะได้สิบสี่นะครับ แล้วนำสิบเจ็ดตรงนี้ครับ ไปลบกับจำนวนที่ได้เมื่อกี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามนั่นเองครับ ต่อไปดูตัวอย่างที่เจ็ดนะครับ สิบหารสองลบสามนะครับ ไม่มีวงเล็บครับ ทำการหารก่อนก็คือนำสิบไปหารกับสองนะครับก็จะเหลือห้าคราวนี้นำจำนวนที่ได้ครับไปลบกับสามนะครับก็จะเหลือ สอง ตัวอย่างที่แปดนะครับ แปดคูณสองลบสิบนะครับ ให้เราทำการคูณก่อนนะครับก็นำแปดไปคูณกับสองนะครับก็ได้สิบหกคราวนี้นำสิบหกที่ได้ครับไปลบกับสิบนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ หก ต่อไปครับการบวกลบคูณหารระคนนะครับของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับมาดูในกรณีที่สองครับกรณีที่ไม่มีวงเล็บนะครับ กรณีถ้าไม่มีวงเล็บนะครับให้เรานะครับหาผลลัพธ์การคูณหรือหารก่อนนะครับจากซ้ายไปขวา นะครับแล้วค่อยหาผลลัพธ์การบวกหรือลบทีหลัง โดยหาจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันนะครับ มาดูตัวอย่างแรกนะครับ สองเศษสี่ส่วนเก้าลบเศษสิบห้าส่วนสามสิบหกบวกหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบแปดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับสังเกตด้วยดีนะครับตรงนี้จะมีจำนวน คละบนมาด้วยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเขียนวิธีทำก่อนนะครับคราวนี้ให้เราทำการเปลี่ยนนะครับจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะครับก็คือจากจุดข้างบนนี้นะครับ ครูเก่งก็ดึงลงมานะครับ สองเศษสี่ส่วนเก้าครับพอเปลี่ยนเป็นเศษเกินก็จะได้เศษยี่สิบสองส่วนเก้านะครับลบกับเศษสิบห้าส่วนสามสิบหกแล้วก็ดึงลงมาปกติครับตรงนี้เครื่องหมายบวกก็ดึงลงมาครับหนึ่งเศษเจ็ดส่วนสิบแปดนะครับทำให้เป็นเศษเกินก็จะได้เศษยี่สิบห้าส่วนสิบแปดนะครับ สังเกตไว้ดีครับตรงนี้ครับเป็นการบวกกับลบนะครับ เท่ากับนะครับคราวนี้ครับ ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวกกับลบไม่มีคูณหารเข้ามาแทรกนะครับให้เราทำจากซ้ายไปขวาครับก็คือเจอเครื่องหมายไหนก่อนทำเครื่องหมายนั้นก่อนครับครูเก่งจะใส่วงเล็บให้นะครับเพื่อให้ง่ายแก่การหาค่านะครับ ตรงนี้สังเกตดูครับตัวส่วนของเรานะครับจะเป็นเลขเก้ากับเลขสามสิบหกครับเพราะเป็นการลบเศษส่วนนะครับเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ เรามาดูครับเราต้องทำตัวส่วนของเก้าและสามสิบหกนะครับให้เท่ากับเท่าไหร่นะครับก่อนอื่นนะครับนักเรียนก็เขียนตารางแบบนี้มานะครับในการจะหาตัวส่วนนะครับว่าจะทำให้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ครูเก่งก็เขียนเก้ากับสามสิบหกมาก่อนนะครับ ต่อไปครับก็เอาเก้าไปคูณหนึ่งครับเก้าคูณหนึ่งได้เก้า เก้าคูณสองได้สิบแปด เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด เก้าไปคูณสี่ได้สามสิบหก สังเกตเห็นอะไรไหมครับ สามสิบหกตัวนี้ครับกับตัวนี้ครับตัวด้านล่างครับเหมือนกันเลยครับดังนั้นเราก็หยุดการหาได้แล้วครับ แล้วก็วงกลมไว้นะครับแปลว่าตัวส่วน เก้าและสามสิบหกข้อนี้ครับเราต้องทำตัวส่วนให้มีค่าเท่ากับสามสิบหกนั่นเองครับ เมื่อกี้เราได้แล้วนะครับตัวส่วน คราวนี้นะครับเราก็ไปดูตัวที่เราวงเล็บไว้นะครับก็คือเศษยี่สิบสองส่วนเก้านะครับ คูณนะครับ สี่ทั้งเศษและส่วนนะครับก็คือให้ดูตัวส่วนคือเก้าครับเก้าคูณอะไรได้สามสิบหกครับเห็นไหมครับคูณสี่ทั้งเศษและส่วนเครื่องหมายลบครับ เศษสิบห้าส่วนสามสิบหกเราดึงลงมาเลยครับเพราะว่าตัวส่วนเป็นสามสิบหกอยู่แล้วไม่ต้องไปทำนะครับคราวนี้เราก็ใส่วงเล็บกั้นไว้หน่อยครับ ต่อไปเครื่องหมายบวกนะครับตัวเศษส่วนด้านหลังเราก็ดึงลงมาครับใส่ตามปกติครับก็คือเศษยี่สิบห้าส่วนสิบแปดนะครับ เท่ากับเขียนให้ตรงกันนะครับคราวนี้ไปดูในวงเล็บครับที่เราวงไว้นะครับให้เรานำยี่สิบสองไปคูณกับสี่ครับแล้วก็เก้าคูณกับสี่ครับตัวเศษคูณตัวเศษตัวส่วนคูณตัวส่วนนะครับก็จะมีค่าเท่ากับเศษแปดสิบแปดส่วนสามสิบหกนะครับเครื่องหมายลบ นำเศษสิบห้าส่วนสามสิบหกดึงลงมาครับแล้วก็ใส่วงเล็บ ให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับเครื่องหมายบวกดึงลงมาเศษยี่สิบห้าส่วนสิบแปดก็ดึงลงมาครับ ตัวด้านนอกเรายังไม่ทำนะครับแยกไว้ก่อนนะครับต่อไปดูในวงเล็บครับในวงเล็บตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษครับมาลบกันได้เลยก็คือนำแปดสิบแปดไปลบกับสิบห้านะครับตรงนี้จะเหลือนะครับเท่ากับ แปดสิบแปดลบสิบห้าก็จะเหลือ สาม ก็จะเหลือเจ็ดสิบสามส่วนสามสิบหกนะครับ เครื่องหมายบวกนะครับตัวด้านหลังเราก็ดึงลงมาครับเศษยี่สิบห้าส่วนสิบแปดนะครับ ขั้นต่อไปครับสังเกตจะเป็นการบวกเห็นไหมครับ คราวนี้ตัวส่วนเราจะเปลี่ยนแล้วนะครับจะกลายเป็นเลขสามสิบหกกับสิบแปดการบวกนะครับลบเศษส่วนจะบวกกันได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนต้องเท่ากันนะครับคราวนี้เราต้องไปทำตัวส่วนสามสิบหกกับสิบแปดครับให้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับไปดูกันครับ ก่อนอื่นครับเขียนตารางมาก่อนนะครับครูเก่งจะเขียนหนึ่งถึงห้าเองนะครับไม่เยอะนะครับต่อไปครับเราไปดูสิบแปดครับสิบแปดคูณหนึ่งได้สิบแปดเห็นไหมครับสิบแปดคูณสอง สามสิบหก เห็นไหมครับสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวส่วนเหมือนกันเลยครับเลขสามหกกับสามหกเราก็หยุดการหาครับแปลว่าข้อนี้เราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับสามสิบหกนั่นเองครับ สังเกตดูว่าเศษเจ็ดสิบสามครับส่วนสามสิบหกตัวด้านหน้าเป็นสามสิบหกอยู่แล้วนะครับเราก็ดึงลงมาเลยครับไม่ต้องไปคูณอะไรนะครับเครื่องหมายบวกนะครับดึงลงมาไปดูตัวหลังครับเศษยี่สิบห้าส่วนสิบแปดครับ ตัวส่วนสิบแปดครับสิบแปดนะครับคูณอะไรครับได้สามสิบหกข้อนี้คูณสองครับแปลว่าคูณสองทั้งเศษและส่วนนะครับก็ใส่วงเล็บให้หน่อยนะครับ จะได้ ไม่ปะปนกับเศษส่วนด้านหน้านะครับ เครื่องหมายเท่ากับครับ นำเศษเจ็ดสิบสามส่วนสามสิบหกดึงลงมาเลยครับพร้อมเครื่องหมายบวกนะครับไปดูในวงเล็บครับ วงเล็บก็เอาเศษคูณเศษนะครับส่วนคูณส่วนก็นำยี่สิบห้าไปคูณสองนะครับได้เท่าไหร่แล้วก็นำสิบแปดไปคูณกับสองได้เท่าไหร่ครับตรงนี้ก็จะได้เศษห้าสิบส่วนสามสิบหกนะครับคราวนี้สังเกตดูครับตัวส่วนเท่ากันแล้วเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับให้เรานะครับนำตัวเศษมาบวกกันนะครับก็คือนำเจ็ดสิบสามไปบวกห้าสิบนะครับตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนสามสิบหกนะครับตัวส่วนเหมือนกันนะครับเขียนเพียงตัวเดียวนะครับ สังเกตดูว่าเศษหนึ่งร้อยยี่สิบสามส่วนสามสิบหกนะครับเป็นเศษส่วนประเภทเศษเกินนะครับเราต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะครับทำได้อย่างไรมาดูกันนะครับก่อนอื่นครับเขียนเครื่องหมายหารยาวนะครับนำหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับตัวตั้งมาหารด้วยสามสิบหกนะครับ คราวนี้ครับเราใช้แม่สูตรคูณแม่สามสิบหกครับสามสิบหกไปหารกับหนึ่งนะครับหมายความว่าสามสิบหกคูณอะไรได้หนึ่งมีไหมไม่มีก็ใส่ศูนย์ครับ ต่อไปมองเป็นเลขสองหลักครับก็คือเลขสิบสอง สามสิบหกคูณอะไรได้สิบสองมีไหมครับไม่มีก็ใส่ศูนย์ นะครับต่อไปก็มองเป็นเลขสามหลักเลยครับก็คือเป็นเลขหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับ สามสิบหกคูณอะไรได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามครับ ไม่มีใช่ไหมครับแต่เอาตัวที่ได้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับใกล้เคียงที่สุดก็คือสามสิบหกคูณกับสามนะครับก็จะได้หนึ่งร้อยแปด คราวนี้ครับให้เรานำตัวหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับไปลบกับหนึ่งร้อยแปดนะครับโดยลบทีละหลักนะครับครูเก่งนำสามไปลบกับแปดก่อนนะครับตัวหลักหน่วยสามลบแปดลบไม่ได้ใช่ไหมครับให้เรากระจายสองมาครับจากสองก็จะเหลือหนึ่งเห็นไหมครับคราวนี้จากสามตัวหลักหน่วยครับก็จะกลายเป็นสิบสาม สิบสามลบแปดก็จะเหลือห้า หนึ่งลบศูนย์นะครับก็จะเหลือหนึ่งและ หนึ่งลบหนึ่งด้านหน้าครับก็จะเหลือศูนย์เห็นไหมครับสังเกตดูว่า จบแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ขีดเส้นใต้นับหนึ่ง สองขีดเส้นนะครับท้ายสุดให้เราขีดสองเส้นนะครับ คราวนี้ครับเมื่อเราทำเศษเกินเป็นจำนวนคละนะครับเวลาตั้งหารเสร็จแล้วนะครับให้เราอ่านเหมือนงองูครับให้อ่านผลลัพธ์ก่อนก็คือสามครับอ่าแล้วก็เขียนสามไว้ก่อนเลยนะครับสามขีดไว้นะครับตรงกลางนะครับตัวเศษส่วนไปดูครับเศษเท่าไหร่เศษสิบห้านะครับแล้วก็เขียนเศษสิบห้านะครับส่วนด้วยสามสิบหกนะครับ สังเกตด้วยดีนะครับตรงนี้เราจะได้คำตอบสามเศษสิบห้าส่วนสามสิบหกแต่สังเกตเห็นไหมครับว่าเศษสิบห้าส่วนสามสิบหกครับตรงนี้ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับเราต้องตัดนะครับให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับก็ตัดได้ก็คือข้อนี้ครูเก่งจะใช้แม่สามนะครับสามคูณอะไรได้สิบห้า สาม ห้า สิบห้านะครับสามคูณอะไรได้ สามสิบหกครับสามคูณสิบสองเห็นไหมครับดังนั้นครับตรงนี้เอามาตอบในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะครับก็จะได้สาม เศษห้าส่วนสิบสองนะครับ ดังนั้นครับ เศษหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับส่วนสามสิบหกครับก็จะมีค่าเท่ากับสามเศษห้าส่วนสิบสองนะครับ แล้วก็เขียนเครื่องหมายตอบนะครับ เวลาตอบนะครับต้องตอบให้อยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ ต่อไปครับมาดูตัวอย่างที่สองกันต่อนะครับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามบวกห้าหารสองเศษสองส่วนเก้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับก่อนอื่นก็เขียนวิธีทำนะครับคราวนี้ครับสังเกตดูว่าเราจะมีจำนวนคละนะครับแล้วก็มีจำนวนนับนะครับ เราต้องทำจำนวนคละนะครับให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับแล้วก็ตัวจำนวนนับนี้ครับเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ก็คือจะมีตัวส่วนเป็นเลขหนึ่งนะครับมาดูกันนะครับ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสามนะครับให้เราเปลี่ยนจำนวนคละตรงนี้ครับเป็นเศษเกินก็จะได้เศษสี่ส่วนสามบวก ห้านะครับเป็นจำนวนนับก็จะได้เศษห้าส่วนหนึ่งหารสองเศษสองส่วนเก้าก็จะได้เศษยี่สิบส่วนเก้านะครับ เครื่องหมายเท่ากับเขียนได้ตรงกันนะครับ ต่อไปครับตรงนี้ครับ การบวกลบคูณหารละคนนะครับของเศษส่วนและจำนวนคละกรณีไม่มีวงเล็บนะครับเรานะครับต้องทำการคูณหรือหารก่อนนะครับและทำบวกกับลบทีหลังสังเกตข้อนี้จะมีเครื่องหมายบวกกับหารนะครับดังนั้นเราต้องทำการหารก่อนครับโดยการใส่วงเล็บให้นะครับจะได้ไม่ปะปนกับตัวเศษส่วนตัวอื่นนะครับ เศษห้าส่วนหนึ่งหาร เศษยี่สิบส่วนเก้านะครับการหารเศษส่วนนะครับเราเคยเรียนไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับก่อนอื่นครับให้เรานำเศษสี่ส่วนสามครับเอามาเขียนก่อนครับเพราะอยู่ด้านนอกครับอยู่ด้านหน้า บวกนะครับมาเขียนตั้งไว้ก่อนนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับเศษส่วนตัวนี้นะครับ ไปดูในวงเล็บครับที่เราวงไว้นะครับเป็นการหารเศษส่วนนะครับ ตัวด้านหน้าก็วางเหมือนเดิมครับเศษห้าส่วนหนึ่งนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับต่อไปเศษยี่สิบส่วนเก้าก็จะได้เศษเก้าส่วนยี่สิบนะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้นะครับเราก็มาดูในวงเล็บครับว่าเราสามารถตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หรือไม่ครับ ตรงนี้ครับตัดได้คือห้ากับยี่สิบนะครับครูเก่งจะใช้แม่ห้านะครับ ห้าอะไรได้ห้าครับห้า หนึ่ง ห้า ห้าอะไรได้ยี่สิบครับห้า สี่ ยี่สิบเห็นไหมครับมีอีกไหมครับในวงเล็บครับที่ตัดได้ ถ้าไม่มีแล้วนะครับต่อไปครับเราก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับนะครับเขียนได้ตรงกัน นำเศษสี่ส่วนสามกับเครื่องหมายบวกครับดึงลงมาเลยครับ ไปดูในวงเล็บครับในวงเล็บเราก็จะเหลือหนึ่งคูณกับเก้านะครับเราก็จะได้ เศษเก้านะครับตัวด้านบนส่วนด้วยนะครับด้านล่างครับก็เหลือหนึ่งคูณกับสี่นะครับก็จะได้ สี่นะครับดังนั้นครับมาสังเกตดูนะครับเศษสี่ส่วนสามบวกกับเศษเก้าส่วนสี่เป็นการบวกครับ บวกกันไม่ได้ครับเพราะตัวส่วนไม่เท่ากัน เราต้องทำตัวส่วนสามกับสี่ให้เท่ากันก่อนครับ ก่อนอื่นครับเราก็สร้างตารางนะครับ เราต้องทำตัวส่วนของสามกับสี่นะครับให้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ก็เขียนสามมานะครับกับสี่นะครับวางตามลำดับนะครับสามคูณหนึ่งก็ได้สามคูณสองได้หกคูณสามได้เก้าคูณสี่ได้สิบสองคูณห้าได้สิบห้านะครับครูเก่งเขียนแค่ถึงห้าเองนะครับต่อไปครับไปดูสี่ครับสี่ไปคูณหนึ่งก็ได้สี่นะครับคูณสองได้แปดนะครับสังเกตดูครับว่ามีตัวที่เหมือนกันไหมครับถ้ายังไม่เหมือนครับเราก็หาต่อไปครับต่อไปก็เอาสี่ไปคูณสามครับสี่คูณสามได้สิบสองเห็นไหมครับสังเกตดูแล้วครับว่าจะมีตัวส่วนเหมือนกันแล้วก็คืออะไรครับสิบสองนั่นเองครับหมายความว่าครับตัวส่วนของข้อนี้ครับเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับสิบสองนะครับ เครื่องหมายเท่ากับครับเขียนลงมาครับไปดูครับเศษสี่ส่วนสามครับ แล้วก็นำมาเขียนก่อนครับเศษสี่ส่วนสามไปดูตัวส่วนด้านล่างคือเลขสามครับสามคูณอะไรครับได้สิบสองครับ แปลว่าข้อนี้สามต้องไปคูณกับสี่นะครับไปคูณสี่ทั้งเศษและส่วน นะครับเครื่องหมายบวกดึงลงมานะครับต่อไปดูด้านหลังครับ เศษเก้าส่วนสี่นะครับเราก็มาเขียนก่อน เศษเก้าส่วนสี่ไปดูตัวด้านล่างสี่คูณอะไรได้สิบสอง แปลว่าตรงนี้ไปคูณกับสามเวลาคูณคูณทั้งเศษและส่วนนะครับจำไว้เสมอ ก็ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยครับของการบวกตรงนี้ต่อไปครับเครื่องหมายเท่ากับ ให้เรานำเศษสี่ส่วนสามคูณเศษสี่ส่วนสี่ตัวนี้ครับตัวด้านบนคูณด้านบนตัวด้านล่างคูณด้านล่างนะครับก็จะได้เท่ากับเศษสิบหกส่วนสิบสอง บวก ต่อไป นะครับเอาเก้าไปคูณกับสามนะครับแล้วก็ตัวส่วนด้านล่างเอาสี่ไปคูณกับสามก็จะมีค่าเท่ากับเศษยี่สิบเจ็ดส่วนสิบสอง สังเกตดูแล้วนะครับว่าตัวส่วนด้านล่างเท่ากันแล้วเราก็สามารถนำมาบวกกันได้เลยครับโดยนำตัวเศษมาบวกกัน นะครับ เท่ากับ นำสิบหกไปบวกกับยี่สิบเจ็ดก็จะได้เศษสี่สิบสามส่วนสิบสองตัวส่วนยังคงเขียนเหมือนเดิมนะครับเพียงตัวเดียวไม่ต้องนำมาบวกกันนะครับ เศษสี่สิบสามส่วนสิบสองเป็นเศษเกินเราต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ ก่อนอื่นก็เขียนเครื่องหมายหารยาวก่อน แล้วก็เขียนเลขสี่สิบสามเป็นตัวตั้งนะครับต่อไปเอาสิบสองไปหารสิบสอง คูณอะไรได้สี่มีไหมไม่มีก็ใส่ศูนย์มองเป็นเลขสองตัว คือเลขสี่สิบสาม สิบสองคูณอะไรได้สี่สิบสามเอาใกล้เคียงสุดครับถ้าไม่มีนะครับก็จะได้สิบสองคูณกับสามได้สาม สิบหก ให้เรานำสี่สิบสามไปลบสามสิบหก โดยการลบทีละ หลักนะครับต่อไป ให้นำสามนะครับไปลบหกก่อนลบไม่ได้ไปขอกระจายสี่มาสี่ขอกระจายแล้วจะเหลือสามนะครับตัวสามด้านหลังสุดท้ายก็จะเป็นสิบสาม สิบสามลบหกก็จะเหลือ เจ็ด ตัวด้านหน้าครับสี่ถูกกระจายไปแล้วนะครับก็จะเหลือสามลบสามก็จะเหลือศูนย์ นะครับต่อไปก็ขีดเส้นครับนับนะครับหนึ่ง สองขีดเส้นท้ายสุดขีดสองเส้น เวลาอ่านอ่านเหมือนงองูครับก็คืออ่านตัวผลลัพธ์ก่อนก็คือสามแล้วก็เขียนสามไว้นะครับแล้วก็เครื่องหมายเศษส่วนขั้นกลาง เศษเจ็ดตัวเศษอยู่ด้านล่างครับแล้วก็เขียนเศษเจ็ด ส่วนสิบสองเห็นไหมครับ สังเกตดูนะครับว่าสามเศษเจ็ดส่วนสิบสองให้สังเกตดูว่าเศษเจ็ดส่วนสิบสองมีจำนวนนับใดครับตัดได้อีก ถ้าไม่มีแล้วแปลว่าสามเศษเจ็ดส่วนสิบสองตรงนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะครับ ดังนั้นครับ เศษสี่สิบสามส่วนสิบสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ สามเศษเจ็ดส่วนสิบสองนั่นเองครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ มาดูกันนะครับสองเศษสี่ส่วนห้าหารเศษเก้าส่วนยี่สิบคูณห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ สังเกตดูข้อนี้นะครับเป็นการคูณกับการหารนะครับมีจำนวนคละมีเศษส่วนแล้วก็มีจำนวนนับมาให้ด้วยนะครับก่อนอื่นครับเราก็เขียนวิธีทำก่อนนะครับคราวนี้ครับให้เราเปลี่ยนครับที่เป็นจำนวนคละครับให้อยู่ในรูปของเศษเกินนะครับตรงนี้ก็จะได้ครับ เศษสิบสี่ส่วนห้าครับตรงนี้ครับสองเศษสี่ส่วนห้านะครับเมื่อเราเปลี่ยนแล้วก็จะได้ตามจำนวนนี้นะครับเครื่องหมายหารดึงลงมานะครับเศษเก้าส่วนยี่สิบแล้วก็เขียนมาเหมือนเดิม เครื่องหมายคูณนะครับห้าครับคือจำนวนนับเขียนให้เป็นเศษส่วนได้ก็เป็นห้าส่วนหนึ่งนะครับแบบนี้ เครื่องหมายเท่ากับครับ คราวนี้ครับตรงนี้เป็นการคูณกับการหารนะครับเจอเครื่องหมายไหนก่อนทำเครื่องหมายนั้นก่อนนะครับให้เราทำการหารก่อนนะครับดังนั้นเราก็ใส่วงเล็บให้ครับ เพื่อจะแยกออกมานะครับจะได้ไม่ปะปนกับเศษส่วนตัวอื่นนะครับเรามาทำในตัวที่เราใส่วงเล็บนะครับก็คือการหารเศษส่วน นะครับขั้นตอนของการหารก็คือหนึ่งตัวหน้าครับวางเหมือนเดิมเศษสิบสี่ส่วนห้านะครับวางเหมือนเดิมสองเปลี่ยนหารเป็นคูณ นะครับสามเศษส่วนตัวหลังครับเศษเก้าส่วนยี่สิบครับกลายเป็นเศษยี่สิบส่วนเก้านะครับให้เราทำการสลับกัน แล้วก็ใส่วงเล็บนะครับให้เรียบร้อยเครื่องหมายคูณกับห้าส่วนหนึ่งด้านหลังครับเอามาเขียนอยู่ด้านหลังก็เขียนด้านหลังนะครับ ต่อไปครับเรามาดูในวงเล็บครับมันเป็นการคูณเศษส่วนครับเราสามารถตัดได้ไหม ก็คือตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับข้อนี้ตัดได้ก็คือห้ากับยี่สิ บ ครูเก่งก็ ใช้แม่ห้านะครับห้าอะไรได้ห้าครับห้า หนึ่ง ห้าตัดด้านล่างก็ใส่ด้านล่างห้าคูณอะไรได้ยี่สิบ ห้าคูณสี่เห็นไหมครับตัดด้านบนก็ใส่ด้านบนมีไหมครับที่ตัดกันได้ ไม่มีใช่ไหมครับดังนั้นครับเราก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันนะครับไปดูในวงเล็บครับในวงเล็บก็จะเหลือ สิบสี่คูณกับสี่เห็นไหมครับสิบสี่คูณสี่ก็จะได้ห้าสิบหกส่วนด้วยตัวด้านล่างครับก็จะเหลือหนึ่งคูณเก้าก็จะได้เก้า คูณครับตัวด้านหลังครับ ที่อยู่นอกวงเล็บเอามาใส่ครับ คราวนี้ตรงนี้ครับได้มาแล้วจะเป็นการคูณ การคูณครับเราต้องทำการตัดครับสังเกตดูครับตัดได้ไหมเก้ากับห้าไม่ได้นะครับเก้ากับห้าสิบหกก็ไม่ได้หนึ่งกับห้าไม่ได้หนึ่งกับห้าสิบหกก็ไม่ได้ถ้าไม่ได้ครับให้เรานำสี่คูณสี่ครับก็คือนำตัวห้าสิบหกครับไปคูณกับห้าได้เลยครับ เราจะได้สองร้อยแปดสิบส่วนด้วยครับตัวด้านล่างครับก็จะเหลือเก้าคูณกับหนึ่ง เราก็จะได้เก้าสังเกตตรงนี้ครับคำตอบที่ได้มาเป็นเศษเกินนะครับเราต้องทำเศษเกินนี้เป็นจำนวนคละนะครับมาดูครับทำได้อย่างไร ก่อนอื่นครับเราก็เอาสองร้อยแปดสิบครับมาเป็นตัวตั้งครับหารด้วยเก้าครับอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับใช้หารยาว เก้าครับไปหารสองหมายความว่าเก้าคูณอะไรได้สองมีไหมครับไม่มีก็ใส่ศูนย์ด้านบนครับ มองเป็นเลขสองหลักก็คือเลขยี่สิบแปด เก้าคูณอะไรได้ยี่สิบแปดครับ ไม่มีใช่ไหมครับแต่ใกล้เคียงครับไม่เกินยี่สิบแปดก็คือเก้าคูณกับสามใส่สามด้านบนเก้า สามได้เท่าไหร่ครับได้ยี่สิบเจ็ดก็ใส่ด้านล่าง แล้วก็นำยี่สิบแปดมาลบยี่สิบเจ็ดครับโดยการนำตัวหลักหน่วยครับมาลบเป็นก่อนนะครับลบทีละหลักครับจะง่ายครับ แปดลบเจ็ดก็เหลือหนึ่งครับแล้วก็สองลบสองก็จะเหลือศูนย์นะครับต่อไปจะหาค่าเลขศูนย์ตัวนี้ครับให้เราดึงศูนย์ตัวนี้ครับลงมาด้านล่างครับ ตรงด้านล่างเมื่อกี้ครับเป็นเลขหนึ่งจะกลายเป็นเลขสิบแล้วเห็นไหมครับต่อไปก็ครับให้นำเก้าครับมาหารสิบก็คือเก้าคูณอะไรได้สิบมีไหมครับไม่มีนะครับใกล้เคียงสุดก็คือเก้าคูณกับหนึ่งใส่หนึ่งด้านบนครับได้เท่าไหร่ครับใส่ด้านล่างก็คือได้เก้าเห็นไหมครับเก้าคูณหนึ่งได้เก้าแล้วนำสิบตรงนี้ครับมาลบกันนะครับศูนย์ลบเก้าไม่ได้ใช่ไหมครับต้องไปขอกระจายหนึ่งมาหนึ่งก็จะเหลือศูนย์เห็นไหมครับ ศูนย์ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเลขสิบทันทีเลยสิบลบเก้าเห็นไหมครับได้แล้วก็เหลือหนึ่ง นะครับต่อไปครับนับหนึ่ง สองขีดเส้นหนึ่ง สองขีดเส้นครับแล้วก็ท้ายสุดขีดสองเส้นแบบนี้ครับ เวลาอ่านครับให้อ่านเหมือนงองูอ่านตัวผลลัพธ์ก่อนครับก็คือสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เขียนมาครับสามสิบเอ็ด แล้วก็ขีดตรงกลางครับก็คือเศษส่วนเศษเท่าไหร่ครับเศษหนึ่งแล้วก็ใส่เศษหนึ่งครับตัวด้านบนส่วนด้วยเก้าเหมือนเดิมเห็นไหมครับแล้วก็ใส่ด้านล่าง สังเกตดูว่าหนึ่งกับเก้าครับก็เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วไม่ต้องตัดแล้วนะครับดังนั้นครับข้อนี้ครับ เศษสองร้อยแปดสิบส่วนเก้าครับก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบเอ็ดเศษหนึ่งส่วนเก้านั่นเองครับเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับตัวอย่างสามข้อนะครับ เรามาสรุปบทเรียนกันนะครับการบวกลบคูณหารระคนของเศษส่วนและจำนวนคละนะครับในกรณีที่ไม่มีวงเล็บ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราใส่วงเล็บนะครับในเรื่องของการคูณหรือหารก่อนนะครับโดยใส่จากซ้ายไปขวานะครับเพื่อให้ง่ายแก่การแสดงวิธีทำแล้วค่อยนำค่าที่ได้ในวงเล็บนะครับไปหาผลลัพธ์ กับการบวกหรือการลบทีหลังโดยหาจากซ้ายไปขวาเช่นเดียวกันครับ สำหรับวันนี้ครูเก่งขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ